ศิริราชแถลงข่าวเปิดตัว สอง นวัตกรรมสุดล้ำ พัฒนาการวินิจฉัยเอ็กซเรย์ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อการอ่านผลภาพทางการแพทย์ และสร้างรายงานทางการแพทย์ เพื่อใช้ในการวินิจฉัยความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก และรักษาโรคสั่นที่ไม่ทราบสาเหตุ ด้วย เอ็ม อาร์ ไอ และอัลตราซาวด์ เทคโนโลยีการรักษาโรคสั่นด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ร่วมกับการถ่ายภาพเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ ไอ Guide Focus Ultrasound มาช่วยพัฒนาศักยภาพในการรักษาโรคทางด้าน Essential Tremor โดยไม่ต้องผ่าตัด โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวะมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าว ร่วมกับศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงอัญชลีชูโรจน์ หัวหน้าภาควิชารังสีวิทยา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ตรงธรรมทองดี ภาควิชารังสีวิทยา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฐิตพงษ์ส่งแสง ภาควิชารังสีวิทยา อาจารย์แพทย์หญิงยุวดีพิทักษ์ปัตภี ภาควิชาอายุรศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สรันนันทอารี ภาควิชาศัลยศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้มีส่วนร่วมในการร่วมพัฒนา พร้อมด้วยผู้บริหารคณะ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลศิริราช